แฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคงทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ ปัญหาของทีมตอนนี้มากมายเหลือเกิน ทั้งปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บ ล่าสุดก็แรชฟอร์ดกับโอนาน่าที่บาดเจ็บจากทีมชาติ แต่ก็ไม่น่าจะรุนแรงมากนัก อาจจะหายทันและกลับมาช่วยทีมได้ในสุดสัปดาห์นี้ ตั้งแต่เอริกเทนฮากเข้ามาคุมทีม เขาต้องเจอกับปัญหาต่างๆ มากมาย ที่เข้ามาทดสอบเขาแทบอยู่ตลอดเวลา ทั้งปัญหาเจ้าของทีมที่ยังไม่จบไม่สิ้น และปัญหาภายในทีมทั้งการจัดการต่างๆ ไหนจะปัญหานักเตะบาดเจ็บ เรียกได้ว่าต้องคอยแก้ปัญหาอยู่ตลอดเวลา ล่าสุดจากการรายงานของ Manchester Evening News สื่อท้องถิ่น รายงานความคืบหน้าเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของบรรดานักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คาดว่าในเกมกับเอฟเวอร์ตันในวันเสาร์นี้ นักเตะหลายๆ คนอาจจะคัมแบ็กกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้ง จะในฐานะตัวจริง หรือตัวสำรองก็ตาม แต่ก็ยังมีอีกส่วนหนึ่งที่ต้องพักรักษาตัวต่อไป อย่างแบ็กสองข้างทั้งลุคชอและวานบิสซาก้าก็อาจจะมีลุ้นที่จะลงสนามช่วยทีมได้เหมือนกันในเกมที่จะพบกับเอฟเวอร์ตัน แต่ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้นักเตะมีความพร้อมกันมากที่สุดก่อนที่จะพบกับเอฟเวอร์ตันในฟุตบอลลีกเพื่อต่อยอดฟอร์มก่อนหน้านี้ที่ชนะมาได้สองนัดติดต่อกัน และยังลุ้นคว้าชัยสามนัดติดต่อกันในลีกซึ่งจะเป็นครั้งแรกของฤดูกาลนี้ด้วย ส่วนอีกหนึ่งปัญหาที่เทนฮากต้องแก้โดยด่วน ก็คือเกมรุกที่ยิงประตูคู่แข่งได้น้อยมาก ทั้งแรชฟอร์ด ฮอยลุน แอนโทนี หรือจะตัวรุกคนอื่นๆต่างก็ไม่สามารถพึ่งพาได้ในการยิงประตูคู่แข่ง อาจจะด้วยความมั่นใจของนักเตะบางคน หรือบางคนก็ต้องการเวลาในการปรับตัว บางคนก็อาจจะมีปัญหาส่วนตัวที่อาจกระทบกับผลงานในสนาม แต่จะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ เทนฮากก็คงจะต้องแก้ไขปรับปรุงให้กองหน้าของทีมยิงประตูให้ได้ เพราะตอนนี้การยิงประตูก็จะกระจายไปทั่วๆจากทั้งกองหลังบ้าง กองกลางบ้าง จะถือว่าเป็นผลดีก็ได้นะครับ ที่สามารถทำประตูได้จากหลายๆตำแหน่ง แต่ว่ามันก็คงจะเป็นเรื่องที่ยากนะครับ ที่ความหวังในการทำประตูจะมาจากกองหลังและกองกลาง เพราะหน้าที่หลักๆของพวกเขาไม่ใช่การทำประตู ฉะนั้นแล้วการยิงประตูควรเป็นหน้าที่หลักๆของตำแหน่งตัวรุกด้านบนทั้งหมดที่ต้องช่วยกันทำประตู ซึ่งตรงจุดนี้เทนฮากน่าจะรู้และเข้าใจดีกว่าใคร เพราะเขาอยู่กับทีมทุกวัน เชื่อว่าตัวเทนฮากเองก็คงพยายามปรับและแก้ไขอยู่อย่างแน่นอน ก็หวังว่าเทนฮากจะสามารถนำลูกทีมกลับมาทำผลงานได้ดีและเก็บชัยชนะอย่างต่อเนื่องให้ได้นะครับ